สวัสดีครับวันนี้จะมาสอน ทำนี่นั่นอะ เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูแล้วกัน ทำแบบที่เขาใช้ FiveM กันเวลาสอนคุณลมอะไรเงี้ยอันนี้จะมาสอนทำขึ้นสำหรับ OBS นะครับ
โอ้ทำกูเลยระวังโดนเขาต่อยตายเด้อ
ก็ทุกคนไปที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปผมนะครับ ไปที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปให้ทุกคนดาวน์โหลดมาครับ
เอาเลือดเหรอ
แล้วมันก็จะมีไฟล์ที่ขึ้นเป็นอย่างนี้ครับ นี่นะ มันมาผมเขาเช็คก่อน
แยกไปเลยแยกไปเลยอ่ะแยกไปเลยอ่ะ
ไม่ใช่นะครับ
แยกไปเลยแยกไปเลย
มันก็จะขึ้นไฟล์นี้นะครับ ให้ทุกคนแตกไฟล์เลยนะครับ แล้วก็จะได้ตัวนี้
เหลืออะไรอ่ะ
แล้วก็ให้ทุกคนดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ
ขายรหัสติดไฟเหลืองอ่ะ
มันจะไม่ขึ้นอย่างนี้นะครับ มันจะไม่ขึ้นแบบนี้ คือ มันจะเป็นสีฟ้าธรรมดานะครับ ให้ทุกคนทำตามผมเลยครับ กดไปตรงนี้นะครับคีย์บอร์ด แล้วก็ให้ทุกคนมากดพวกนี้สำหรับคนที่อยากได้แบบไหน
เอ้ยไม่ต่อยกูตายเลยอ่ะ
อย่างเงี้ย ทุกคนดูนะครับ นี่ใครที่อยากได้ลองกดคีย์บอร์ดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
ตามขอแล้วนะอุ้ม
มันก็จะมีหลายอันนะครับ แต่ว่า ไม่ไม่ไม่ต้องกดเข้านี้ก็ได้ แต่ว่าให้ทุกคนมาคลิกอย่างนี้นะครับ
มันหมดแม็กกันหรือไงวะ
มันก็จะมีอย่างนี้พวกนี้ แต่ว่าอันที่เขาเล่น FiveM กันอะ
แล้วไปต่อยใครเขาล่ะ
แป๊บนึงนะ อันนี้ก็จะสำหรับครึ่งซีกนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกอันเขาเรียกว่าอะไรอะ อันที่ผมใช้อยู่แล้วกัน
คิดว่ามีแฟนเลิฟจะเลิฟตามแฟนได้นะครับ
นึงนะครับ อันที่ผมใช้ก็จะเป็น
เอาดิ
เนี่ย อันนี้ผมใช้เป็นตัวนี้ นี่ชื่อนี้เลย สามารถเลือกได้นะให้เป็นสีอะไรพวกเนี้ย
นี่
ยังไงอะไรสบายยังไง
นี่
เลือกได้หมดเลยนะครับ แต่ว่าอันที่ผมใช้จะเป็นตัวนี้ หรือจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะ นี่นี่ชื่อนี้มันเป็นโปรแกรมเสริมครับ ใครอยากได้ก็ ทำตามผมเลยนะครับ ดูดิ เห็นปะ มันขึ้นหมดทุกอย่างเลย พอได้เสร็จแล้วก็
ว่าตาย
ให้ทุกคนมาตรง OBS นะครับ ก็มา Windows เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะ Windows อะไรไม่รู้อะ เมื่อกี้ขึ้นอย่างนี้
ยัด
นี่ได้แล้ว เราก็มาวางไว้ข้างๆตรงนี้ นะแค่นี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ นี่ ไง โอเคนะบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ